ทรัพย์สมบัติที่ได้มาเร็วจะล่อยหลอหมดไป แต่คนที่เก็บเล็กผสมน้อยจะมีมากขึ้น พี่น้องในโลกนี้เนี่ยสังคมสอนเรานะคะ คือพยายามยัดเยียดความคิดว่า คือเราจะต้องมีอะไรทุกอย่างที่ perfect สมบูรณ์ เราจะต้องใช้ของแพง เราจะต้องมีเงินเยอะ มีรถหรูคอยอวดกัน มีบ้าน มีอะไรที่แบบ สำหรับแบบว่าเชิดหน้าชูตาได้นะคะ แต่สิ่งที่ตามมาก็คือว่ามันทำให้ผู้คนเนี่ยหมด เขาเรียกว่าจริยธรรมในการหาเงินนะคะ คือพอสังคมพยายามที่จะอวดนะคะความรวยกันเนี่ย มันทำให้คนหลายคนนะคะ พยายามที่จะหาเงินได้โดยวิธีที่รวดเร็วนะคะ สมบัติที่ได้มาเร็ว เช่นนะคะ สมมติว่าบางคนที่ถูกลอตเตอรี่มา มันเป็นเงินที่หามาง่ายนะคะ แล้วหลายคนเนี่ยล้มเหลว หลายคนฆ่าตัวตาย หลายคนเนี่ยชีวิตพังไปเลยนะคะ เพราะว่าเงินได้มาเร็ว ใช้ไม่เป็น ไม่รู้จะใช้ยังไงนะคะ ข้าพเจ้าเคยดูสารคดีเกี่ยวกับคนที่ถูกหวยพวกนี้นะคะ ตอนนี้ส่วนใหญ่เนี่ยเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้มีเหลือเก็บอีกแล้วนะ เพราะว่าเขาใช้กันไม่เป็น มันเป็นเงินที่มาเร็ว หรือบางคนนะไปเทรดหุ้นมา หุ้นปลอม หรือเว็บไซต์การพนันอะไรของออนไลน์ทุกอย่าง เงินที่ได้มาง่ายนะคะ ก็เอามาอวดกัน แต่มันจะหมดไปเร็วมาก พี่น้องการที่เราได้เงินหรือได้อะไรมาง่ายๆนะคะ เราจะไม่เห็นคุณค่าของมัน เราจะคิดว่ามันได้มาง่ายเรื่อยๆ เงินที่ได้มาในทางที่ไม่ชอบธรรมนะ ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยเงินกู้อะไรก็ตามที่ได้มาง่ายๆนะคะ เงินพวกนี้จะถูกใช้อย่างรวดเร็ว ถ้าไม่ถูกใช้มันจะมีเหตุเกิดขึ้นนะคะ มันจะมีนู่นมีนี่เกิดขึ้น ทำให้เราเนี่ยเสียเงินโดยใช้เหตุนะคะแต่ในทางที่ตรงกันข้าม พระเจ้าบอกว่าคนที่เก็บเล็กผสมน้อยจะมีมาก หมายความว่าคนที่ทำงานอย่างชอบธรรมนะคะ เราอาจจะไปแบบรับจ้างล้างจาน เราอาจจะไปรับจ้างทำความสะอาดได้วันละสามร้อยห้าร้อยนะคะ คือเงินมันไม่ได้เยอะ แต่เราเก็บวันละร้อยสองร้อยนะคะ แม้กระทั่งห้าสิบบาท เก็บมาเรื่อยๆนะคะ พี่น้องสิ่งที่เราได้รับคือเรารู้คุณค่าของเงินว่าเงินแต่ละบาทนั้นกว่าเราที่จะได้นะคะมันเหนื่อยยาก เพราะฉะนั้นเราเห็นคุณค่าของเงิน เราก็จะใช้เงินอย่างถูกต้อง เราก็จะเก็บออม เพราะฉะนั้นนะคะ เงินของคนที่เก็บเล็กผสมน้อยที่อยู่กับพระเจ้านะคะ เงินเหล่านั้นมันจะมีคุณค่าแล้วมันจะมีมากกว่ากับคนที่ไม่ได้เชื่อฟังพระเจ้า แล้วพยายามหาให้ได้มากที่สุดโดยไม่สนใจว่าวิธีการนั้นผิดต่อพระเจ้าหรือไม่นะคะ เพราะฉะนั้นมันเปรียบเทียบกันนะ ขอให้เราเลือกที่เราจะได้มาทีละเล็กละน้อย แต่มันอยู่กับเรามั่นคงถาวรดีกว่านะ เพราะว่าเงินที่ได้มาอย่างไม่ถูกต้อง นอกจากว่า เอ่อมันจะไม่อยู่กับเรานานแล้วเนี่ยนะคะเราต้องจ่ายราคาทีหลังด้วยนะคะเราต้องรับผิดชอบในสิ่งนั้นเพราะฉะนั้นมันเป็นผลของความบาปนะคะแล้วก็ทรัพย์สินเหล่านั้นเป็นสมบัติอธรรมซึ่งมันจะไม่ไม่อยู่กับเรานานเลยนะคะ ข้าพเจ้าเห็นหลายคนที่ <coughs> ได้สมบัติมาโดยไม่ชอบนะคะ แน่นอนว่าบางครั้งในชั่วชีวิตของเขานะคะเขาอาจจะมีเหลือแต่ รุ่นลูกรุ่นหลานมันจะหมดไปหรือเขามีเงินจริงเงินที่ได้มาจากการอธรรมแต่ชีวิตจะไม่ได้มีความสุขนะมันจะมีความกังวลนะว่าเมื่อไหร่จะถูกจับได้นะคะมันจะมีความกังวลมันจะมีอะไรหลายอย่างนะคะแล้วก็จะมีความแตกแยกเพราะว่าเงินของเอ่อที่ได้มาโดยการอธรรมพี่น้องมันจะมีคำสาปแช่งตามมาแน่นอนนะคะมันมีคำสาปแช่งตามตามมาเพราะฉะนั้นนะคะผลของคำสาปแช่งมันอาจจะเราอาจจะไม่ได้สูญเงินแต่สภาพจิตใจนะคะแล้วก็ชีวิตหรือญาติพี่น้องครอบครัวนะคะมันจะพังทลายนะคะเพราะฉะนั้นไม่คุ้มเลยนะไม่คุ้มเลยในการที่จะลักเงินทองนะคะแล้วก็ พยายามที่จะไม่เชื่อฟังพระเจ้านะคะเพราะฉะนั้นเราหันกลับมานะคะคิดทบทวนให้ดีนะคะตามพระวจนะของพระเจ้าพระวจนะของพระองค์เป็นความจริงเสมอนะคะคนที่เชื่อฟังนะคะมันจะมีมากกว่าพอดีนะคะถึงแม้พระวจนะบอกว่าเก็บเล็กผสมน้อยจะมีมากขึ้นแต่คำว่าเก็บเล็กผสมน้อยพี่น้องอาจจะได้เก็บครั้งละเป็นหมื่นเป็นแสนก็ได้นะคะแต่มันเป็นเงินที่ได้มาด้วยความชอบธรรมเพราะฉะนั้นเงินที่ได้มาด้วยความชอบธรรมจะอยู่กับพี่น้องนานแล้วก็จะเกิดผลแล้วก็จะทำให้พี่น้องมั่งคั่งขึ้นนะคะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องที่พระสัญญาทุกสิ่งจะเป็นจริงในชีวิตของพี่น้องค่ะ
ข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องทุกคนได้รับพระพรจากพระวจนะประจำวันของพระเจ้านะคะพี่น้องคนไหนได้รับการหนุนใจได้รับพระพรช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กับเพื่อนๆเยอะๆเลยนะคะแล้วกดติดตามเพื่อที่พี่น้องจะได้รับการแจ้งเตือนเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับพี่น้องที่ต้องการย้อนกลับไปดูคลิปเก่าสามารถที่จะกดดูได้จาก playlist ที่ขึ้นอยู่นี้ได้นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะให้มีชีวิตที่เจริญสุขทุกประการและเป็นชีวิตที่ครบบริบูรณ์ตามพระสัญญาของพระเจ้าขอบคุณค่ะ